สวัสดีค่ะทุกคน กูอยู่ที่ไหนไม่รู้อี๋ พอจะไปตลาดปัดกับจ้าจ๋าใช่ไหมคือรถเมล์มันกำลังไป ตลาดปัดคันนั้นเลยไม่แบบกำลังกลับมาแล้วกูจะทำยังไงหกเก้า station อ่ะกูจะอยู่ยังไงหรออีเหี้ยแทนที่จะนั่งดีไปไม่น่าขี้งกเลยเหี้ยเสียใจว่ะ คือกลับไปไม่ได้เดินต่อไปก็ไม่ถึงจะทำยังไงดี เอาไงดีทุกคน เดี๋ยวเดินไปถึงตรงนู้นแล้วค่อยว่ากัน โอเคไม่เป็นไรทุกคนมองโลกแน่ดี เราอยู่ตรง wat pho ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปไหว้พระ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคือกูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วกูกูกูกลัวมากเลยเดินเดินอยู่แล้วกูจะว่าไปทำไมอยุธยา ขอโทษนะเพื่อนๆที่เราไม่ได้ไปด้วยเราอยู่วัดจะขึ้นไปไหว้ในโบสถ์ โอเค Let's go ทุกคน โอ้ย ดูดิ ในโบสถ์เย็นมากทุกคนพาเราจอดไว้ข้างล่างร้อนมากร้อนมากร้อนมากมาคนเดียวอ่ะ
โอเคทุกคน อันนี้ก็คือเดินรอบโบสถ์ ไม่มีอะไรเลย จริงๆ อ่ะหันขวา เออ ไม่มี อ่ะเดิน ก็เดินต่อ อ่ะอ่ะก้ม อ่ะเงยขึ้นมาหน่อย อ่ะทุกคนดู อ่ะเดินเดินออกไป เดินสิ เออ เดินเดินเดิน แล้วก็เห็นโบสถ์ด้านขวาไหม อันนี้ก็คือเข้าไปไหว้นะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าคนเยอะอาย อ่ะ ต่อมา เดินออกมาอีก อ่ะ ไม่ได้ถ่ายดูด้วย เดินทะลุประตูเฉยๆ เป็นไง ไม่มีไร ไปต่อ อ่ะ หันซ้ายหน่อย อ่ะ คือมันดูมีอะไรปะ เออ อ่ะ ไป ก็ไม่ให้ดูนะ ก็เดินผ่านเฉยๆ เออ อ่ะ เดิน ทุกคนตรงนี้ก็คือ เจดีย์ของ สี่รัชกาล แต่ว่ามันเขามีแค่รัชกาลที่อันรัชกาลที่สอง
เราจะไหว้รอสาม ก่อน นะกัน
คือจำไม่ได้แล้วว่าตรงไหนบ้าง แต่ว่ามีรัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แต่เราอ่ะเห็นหกด้วยเว้ย เออ อันนี้ก็ให้ดูเฉยๆ ไม่มีอะไร
โอเค กลับกันเถอะเสร็จแล้ว
อ่ะ มาต่อตรงนี้ เห็น แล้วก็รู้สึกสวยดีก็เลยถ่าย ไม่มีอะไร ตรงนี้คือ คือรู้สึกว่าแบบจะวาร์ปไปแล้วจริงๆนะ คือจะข้ามสมัยละ เออ ก็ไม่มีอะไร ก็เดินดูนะ แล้วตรงเนี้ยก็คือออกมาข้างนอกแล้ว ตรงเนี้ยไม่มั่นใจว่ามันเป็นเจดีย์อะไร แต่ว่ามันอยู่รอบๆบริเวณวัด
ทุกคนขณะนี้เวลาเที่ยงแล้วไม่ทันทุกคนก็ต้องนั่งสายเก้ากลับกลับบ้านเกิดกูโอเคเจอกัน นี่ทุกคนเราจะไปรอป้ายรถเมล์ตรงนู้นนะ หายไปหมดแล้ว ดูโกโก้ สวัสดีทุกคนขณะนี้เราถึงมุกดาหารแล้วโอ้ยสัตว์กว่าจะถึงแม่เย็ด มึงคือกูข้ามถนนแบบที่กูไม่เคยข้ามมาก่อนมึงเห็นตรงนั้นไหม นั่นแหละที่กูข้ามมา กูข้ามมาตอนแรกมันมีที่กดหลังจากที่กูกดใช่ไหม กูเขาเออเขาก็จอดให้แต่อีฝั่งเนี้ย ไม่จอดกูจะบอกว่าชีวิตกูในกรุงเทพน่ากลัวมากทุกคนใจร้อนกันนักเลย โอเคบ๊ายบายพาไปทางเรือนะทุกคน ทุกคน ทุกคน ทุกคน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 
ตอนนี้ก็นั่งเรือไปนะทุกคน แล้วเราก็บอกเขาว่าเราลงที่ River City แล้วก็นั่งไป ไม่ได้พูดอะไรเยอะ เพราะว่า เมาเรือ อ่ะ อันเนี้ยถึงละ River City คือทุกคนอันเนี้ยมันมีแบบหลายงานมาก
ถึงแล้วทุกคน
แต่ว่าช่วงนี้ที่เขาโปรโมทอยู่ก็คืองานนารูโตะ แต่ว่ามันเสียค่าเข้านะ
แต่ไม่ใช่งานนี้นะคนถึงแล้ว
อ่ะ เข้ามาในแก้วหูละ นี่โคตรชอบตรงนี้อ่ะ คือแบบที่สุดจริงๆ อันนี้ก็คือแบบบรรยายเกี่ยวกับอัลบั้มทุกอัลบั้มที่เขาทำ บริเวณตรงนี้ทุกคนมันจะเป็นสระบอลเว้ย แล้วก็มีแบบให้ร้องคาราโอเกะด้วย แต่ว่าคนมากับเพื่อน มาคนเดียวมันเหงา ตรงนี้นะก็จะเป็น ลายเซ็นพร้อมกับเพลงแต่ละเพลงที่ Paradox แต่งนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อ ต่อมานะ อันนี้ก็คือแบบ รวมมิตรของแจกสำหรับญาติมิตร คือมันเข้าไปข้างในตรงนั้นได้นะทุกคน แต่ว่าเราแบบ เขินไม่กล้าเข้าไง นี่ฝั่งนี้ก็เป็นอัลบั้มลูก
ทุกคนคือ มันก็มีอะไรน่าอ่าน แต่กูแค่เข้าไม่ถึง กี่ หรอ อันนี้คืออีกที่หนึ่งนะทุกคน ดูดีอะไร ทุกคนคือเขาแต่งตัวดีมากกูแต่งตัวกระโปรง อีสัส ดูดู เห็น texture ว่าคือกูแบบชอบมากอะกูอยากแบบระบายได้แบบนี้บ้างต้องทำยังไง ดูดิ
ええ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 え。
ต่อมาตรงนี้นะทุกคนก็คือโซนของ Happy Birthday ของ Under Hat Daddy โคตรน่ารักอะทุกคนเขาเป็น character ของสาว chubby นะ
ทุกคนเราไม่กล้าเข้าไปเขาถ่ายรูปกัน
ในทุกๆปีวันเกิดจะตามมาด้วยอายุที่มากขึ้น การเสื่อมสภาพ ริ้วรอย การเจ็บปวด การพลัดพราก การสูญเสีย นำมาซึ่งความเจ็บปวดทั้งที่อาจทำร้ายเราได้เพียงระยะสั้นๆ หรือแม้กระทั่งชั่วนิรันดร์ แต่ในขณะเดียวกันทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสฉลองวันเกิด นั่นหมายถึงโอกาสที่เราได้เรียนรู้ เติบโต ก้าวผ่านความเจ็บปวด หรือปล่อยวางความทุกข์นั้นเพื่อเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าปีก่อน และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เราฉลองวันเกิด เพราะการมีชีวิตอยู่คือรางวัลแห่งชีวิต Under Hat Daddy
เออทุกคนกูมาคนเดียวเนี่ย เก่งวะอ่านี่คันนี้ของกูเว้ยกลับสาทรไม่ใช่เหรอไม่ไม่ได้รับกูเหรอ <coughs> กูจะอ้วกไอ้สัตว์ ว่ายน้ำไปไอคอน กูกลับคันไหนอ่ะใครบอกกูได้บ้าง ใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าได้ยินไหมแต่ว่า กูไม่ไหวแล้วด้วยกำลังจะกลับบ้าน กูมีไปต่อกูจะไปตลาดพลูต่อกูจะพาทุกคนไปกินนี้อ่างเว้ยพ่อกูพาไปเถอะเพราะว่ากูตูไปเองไม่ไหวแล้วกู จะหมดแรงแล้วขอขอซื้อข้าวกินก่อนนะ เดี๋ยวไว้ใช้ไปก่อน บ๊ายบาย